ลาบ คืออาหารของชาวเหนือที่สุดวิเศษสุดแสนอร่อย ใช้สำหรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง หรือให้กับเพื่อนฝูงที่รักกันได้รับประทานของอร่อย สุดยอดของคนเหนือก็คือลาบ สำหรับลาบเมืองเหนือนั้น รสชาติจะไม่เหมือนกัน แต่ละจังหวัดก็จะมีเอกลักษณ์ของรสชาติที่กลมกล่อม ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเครื่องเทศหรือพริกลาบนั้นจะแตกต่างกัน สำหรับลาบของเมืองเหนือนั้นเชื่อกันว่าเป็นอาหารของเจ้านายฝ่ายเหนือ ที่ให้ ข้าทาสบริวารเป็นผู้ปรุงให้ทาน เพราะว่าการปรุงนั้น จะละเอียดอ่อนมาก และส่วนสำคัญของลาบนั้นก็คือพริกลาบ จะคัดสรร ประเภทเครื่องเทศและพริกอย่างดี มา ตำให้ละเอียดเพื่อคลุกเคล้ากับ เนื้อที่สับละเอียดยิบ ชนิดไม่มีสิ่งแปลกปลอมอื่นใดมาทำให้ระคายเคืองที่ลิ้นได้ ส่วนผักที่นำมาแกล้มลาบนั้น ก็เลือกชนิดสมุนไพรทั้งนั้นที่บำรุงสุขภาพ และบางชนิดรักษาโรคได้เป็นอย่างดี วันนี้จึงมีการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนถึงการเตรียมจัด
ลาบของเรา
งานลาบ
งานเทศกาลลาบ
ของชมรม ผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดเชียงใหม่
มีวัตถุประสงค์ส่งเสริม ประเพณีวัฒนธรรม ของล้านนา บอกว่าวัฒนธรรม การกินนะครับ การแต่งกาย การอู้นะครับ คืออู้กำเมือง งานของเรา ส่งเสริมให้ คนที่ไป ร่วมงานเนี่ย แต่งกายพื้นเมืองกินอาหารเมืองอู้กำเมืองนะครับวันนี้ก็จะอู้กำเมืองครับ ชมรมสื่อมวลชนอาวุโสจังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมเทศกาล ลาบเมือง นะครับ เพื่อส่งเสริม วัฒนธรรมประเพณี โดยเน้นแต๊ๆ คือก๋านกิ๋นลาบ ก๋านปรุงลาบ ซึ่งเป๋นอาหารขึ้นจื้อของคนล้านนานะครับ ทางกลุ่มผู้สื่อข่าวจังหวัดเจียงใหม่ก็ได้เห็นความสำคัญของก๋านกิ๋นลาบนะครับ มาเมื่อ 40 ปี๋ตี้แล้วนะครับ ขณะนั้นผมเป๋นประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้ริเริ่มจัดงานมหกรรมลาบเมืองขึ้นมานะครับ ก็ได้รับการสนใจจากจาวเจียงใหม่เป๋นอย่างยิ่ง ได้มาร่วมงานกั๋นนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะ ตอนนั้นผมอายุ 24 บ่าเดี่ยวผมอายุ 67 นะครับ ก็ยังมีความคิดเหมือนเก่าตี้ส่งเสริมวัฒนธรรมก๋านกิ๋นลาบ งานก็เลยจึงเกิดขึ้น
งานลาบเมือง 65 จัดขึ้นวันที่ 2 เมษายน 2565 ซึ่งเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย ที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วเหมือนปีที่แล้ว นอกจากการประกวดลาบเมือง ลาบลีลาแล้ว ปีนี้ก็จัดเหมือนเดิมคือประกวดเทพีลาบและเทพบุตรลาบ ผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมมงกุฎ สายสะพาย ถ้วยรางวัล และของรางวัลอีกมากมาย คณะกรรมการจัดงานได้จัดจุดคัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 19 อย่างเข้มงวดสำหรับปีนี้ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ที่เชียงใหม่นับว่ารุนแรงเหมือนกัน พิเศษกว่าปีที่แล้ว คือปีนี้ได้จัดการประกวดออกเป็น 2 วัน คือวันแรกจะจัดคัดเลือกผู้เข้าประกวดให้เหลือ 20 คน ทั้งประเภทชายและประเภทหญิง โดยมีการจัดขันโตกให้ผู้มาร่วมรับชมได้นั่งขันโตกทานกันให้อร่อยกับอาหารพื้นเมือง และชมการแสดงแฟชั่นของนางแบบกิตติมศักดิ์ จำหน่ายโตกเพียง 400 บาท และทั้ง 2 วันคณะกรรมการได้จัด กลุ่มแมวมอง ให้คัดเลือกผู้มาร่วมงานว่าท่านใดสวมชุดได้เหมาะสมสวยงามที่สุด ก็จะมอบรางวัลให้เป็นพิเศษในงานวันนั้น ก็คือวันที่ 1 และวันที่ 2 สำนักข่าว 9 ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว 9 ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย